เราจะไปดูกันที่หน่วยทหารในสังกัดกองทัพภาคที่สองนะคะได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจชุดปฏิบัติการการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รวมถึงศพผู้เสียชีวิตนะคะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ที่กองบัญชาการกองพลทหารราบที่สามค่ายสุรนารีกองทัพภาคที่สองพลตรีบุญสินพาดกลางผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สามได้ให้โอวาทกำลังพลกองพันชุดปฏิบัติการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และกองพลาธิการกองพลทหารราบที่สามซึ่งได้จัดตั้งชุดปฏิบัติการเคลื่อนย้ายผู้เสียชีวิตด้วยโควิด สิบเก้า ในห้วงที่ผ่านมา ชุดปฏิบัติการนะคะได้เคลื่อนย้ายผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า โดยหมวดการศพกองพลาธิการได้ออกปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนร่วมกับมูลนิธิพุทธธรรมสามหนึ่งนครราชสีมาในการเคลื่อนย้ายผู้เสียชีวิตจากโรงพยาบาลไปยังฌาปนสถานรับผิดชอบในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
โดยได้มีกำลังพล ยี่สิบสี่ นายค่ะ ได้สับเปลี่ยนปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยกันเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และผู้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่อง เป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก ที่กำชับและมอบให้หน่วยทหาร เร่งประสานความช่วยเหลือให้ประชาชนอย่างเต็มกำลังค่ะ พร้อมแจ้งให้ประชาชนที่เดือดร้อน ติดขัดเรื่องการรักษาพยาบาล การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด การจัดพิธีศพผู้เสียชีวิตจากโควิด สามารถประสานขอความช่วยเหลือผ่านหน่วยทหารของกองทัพบกใกล้บ้านได้ทั่วประเทศ หรือโทรศัพท์แจ้งได้ที่ศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิด สิบเก้า กองทัพบก call center ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า หก แปด ห้า เก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ